เอาทำปากก่อนทำปากปุ๊ดปุ๊ดก่อน ทำปากปุ๊ดให้ย่าดูก่อน ทำปากปุ๊ดปุ๊ดให้ย่ากับปู่ด้วย <laughs> ทำยังไงที่พ่อสอนนะพ่อสอนทำไง เออได้แหละทำอีก เออ ทำอีกทำอีก ทำอีกทีอีกทีอีกทีนึงอีกทีนึงเอ้ยอีกทีเดียวลูกอีกทีเดียว เอาทำปากปุ๊ดก่อนปากปุ๊ดปากปุ๊ด ที่พ่อสอนนะลูกทำอีกทีดิ ฮะ <laughs>